ค่ะมาดูให้นะคะ มาดูให้ค่ะธนบัตรแบบนี้ใช่ไหมคะ ขายไม่ได้ค่ะนะคะ เอาจะเอามาขายเหรอขายยังขายไม่ได้นะคะ ธนบัตร ราชินีนะคะแบงค์500ราชินีแบบนี้ยังใช้จ่ายได้ปกติอยู่ค่ะเขามีฟอยล์นะคะเนี่ยค่ะฟอยล์เขามีฟอยล์ที่ปลายหางค่ะเห็นไหมคะหางคด ปลายหางคดเลยนี้ไม่แท้นะ รับซื้อเหรียญ10 บาทสตางค์ทอน31 500ถึง1,000 41 60 บาท42 20 บาท34 20 บาท43 15 บาท53 15 บาทจ้าสตังค์ทอนเหรียญ5 บาทรับตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ2546ขายได้255 บาทสตังค์ทอนพศ2546รับตังค์ทอนมาดูเพียงพศขายได้เลยค่ะ5 บาท2546ป้านาถรับซื้อเหรียญละ250 บาท เหรียญ10 บาทสตังค์ทอนพศ2541รับซื้อเหรียญละ60 บาท เหรียญ10 บาทสตังค์ทอนรับซื้อสตังค์ทอนค่ะ10 บาทตังค์ทอนพศ2541รับซื้อเหรียญละ60 บาท รับซื้อเหรียญ10 บาท4พศ4เหรียญนี้ขายใครก็ได้ร้านไหนก็รับค่ะ31 41 34 42เหรียญ10 บาท4พศนี้ขายใครก็ได้ใครก็รับค่ะพศ2531 41 42 43รับซื้อทุกร้านเหรียญในรัชกาลที่ 9 เริ่มหายากแล้วนะคะทุกคนชัดๆนะคะเหรียญที่รับซื้อนะคะ31 41 34 42จ้า สองเหรียญนี้นะคะมาเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างค่ะควรเก็บเหรียญไหนนะรับซื้อเหรียญ10 บาทสตางค์ทอน31นะคะ41 34และ42 4พศเท่านั้นค่ะ เหรียญ10 บาทตัวติดผลิตน้อยเหรียญที่รับซื้อนะคะ10 บาทปี2531ค่ะ จำนวนผลิต 60,200 เหรียญค่ะราคารับซื้อนะคะ500ถึง 1,000 บาท เหรียญ10 บาทสตางค์ทอนพศ2541ดูเพียงพศเท่านั้นค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ60 บาทเหรียญ10 บาทปี2541จำนวนผลิต 980,000 เหรียญเท่านั้นค่ะ เหรียญกระสาบหมุนเวียนหรือสตังค์ทอนเหรียญพศที่รับซื้อค่ะพศ2542ค่ะดูเพียงพศเท่านั้นนะคะรับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ2542จำนวนผลิต 1,030,000 เหรียญ เหรียญกระสาบหมุนเวียนหรือสตังค์ทอนพศ1ที่รับซื้อนะคะ2534ค่ะดูเพียงพศเท่านั้นค่ะรับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ2534จำนวนผลิต 1,380,650 เหรียญ เหรียญกระสาบหมุนเวียนหรือสตังค์ทอนรับซื้อตังค์ทอนดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ2543รับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ2543จำนวนผลิต 1,666,000 เหรียญเท่านั้นค่ะ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนหรือสตังค์ทอนพศ2553ค่ะรับซื้อเหรียญละ15บาท เหรียญ10บาท2553จำนวนผลิต 1,953,000 เหรียญเท่านั้นค่ะ